คุณหาเจอเหรอ
เย่า
ขอบคุณมากนะ
พอเธอกลับฉันหาอีกแป๊บเดียวก็เจอเลย แต่มันพังไปแล้ว แต่ซ่อมให้แล้วล่ะ <laughs> เจอนาฬิกาแล้วนะ ร้องไห้ทำไม
นาฬิกา หยุดเดินไปนานมาก หาเจอก็เท่านั้น ก็แค่นาฬิกา ไม่ใช่คนสักหน่อย
เธอรอเขาตลอด รอมาตลอด แต่ก็ไร้วี่แวว ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวด แต่เธอก็พูดเองนะว่าชีวิตคนมีความหวัง นาฬิกาหายังหาเจอเลย แต่ว่าจู่เย่าต้องกลับมาแน่ โลกนี้มีปาฏิหาริย์นะ
ไม่แล้วล่ะ ไม่มีปาฏิหาริย์ จู่เย่าไม่กลับมา ฉันรู้ว่าเขาตายไปตั้งนานแล้ว
รู้ได้ยังไงว่าเขาตาย
เท่าแก่ เอานาฬิกามาจากไหน ได้จากเรือลำที่มีลายหรือเปล่าในเหตุการณ์เรือล่มซีเจียงน่ะ
บอกตรงๆเลยนะแกมาจากกองศพ ไม่งั้นจะขายถูกได้ยังไง
ไปเจอเมื่อไหร่
ครึ่งปีก่อน นาฬิกาก็หยุดเดินแล้ว คงจะเป็นตอนที่จู่เย่าจมน้ำ แช่น้ำจนเสีย ฉันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย ฉันเจ็บปวดมาก มีหลายคนบอกฉันว่า จู่เย่าตายไปแล้ว เขา ไม่กลับมาแล้ว แต่ว่าฉันไม่เชื่อ ฉันรู้ว่าเขาไม่ตายเขารับปากว่าจะกลับมา ฉันมีความหวังตลอดเลย
เธอก็หวังต่อไปสิ
แต่ว่าฉันหลอกตัวเอง ทำไมอย่างนั้นแล้ว ฉันคงอยู่ต่อไม่ได้ ฉันรู้ว่าความหวังไม่เป็นจริง จู่เย่าตายแล้ว เขาไม่กลับมาแล้ว คุณทำอะไรอะ
ถ้าอย่างนั้นก็ยอมรับความจริงซะ ในเมื่อไม่อยู่แล้วจะยึดมั่นต่อไปทำไม ปล่อยวางซะแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่
ฉันไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
ถ้าอยากทำก็ทำได้ เธอเป็นคนเข้มแข็ง ฉันรู้ว่าเธอทำได้ ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องเลย แต่จำเอาไว้ ร้องพอแล้วต้องทำใจให้ได้นะ